เฮ้ย L ดัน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 
ยาวก็ดันยาวก็ดัน L ก็ดัน L อยู่ในห้อง L อ่ะ
เฮ้ยกลางมันต้องวัดเลย
เอาตัวยาวตัวหน้า L
เฮ้ย L L L หน้า L
ช่วยเพื่อนดิ
แตก
ได้
ขวาสองตัว
ไม่โดนกูทุกเม็ดเลยนะ
Blue team win.
โดนเลย
อะไรมาอยู่ดีๆมาร้องโป่ไอ้สัส
ลายเขาสงสัยเฉย อ่ะไอ้นี่ไปละ
ไอ้ออกเลย เปิดประเด็นแม่งจีบเลยสัส
เท่กันจังเลยเท่กันจังเลยร้องคนเดียวเลยน่ะ
อะไรกรีบเป็นครัวโอ้ลาวกาวอ่ะ